สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนคำนามในห้องเรียนออนไลน์ by ครูเมย์นะคะ เรามาทราบความหมายของคำนามกันดีกว่า อ่ะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของนะคะ สถานที่ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต คำนามนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็นห้าชนิด อ่ะ เรามาเรียนรู้ชนิดที่หนึ่งกันดีกว่า ชนิดที่หนึ่งคือสามัญนาม คือคำนามทั่วไป ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทั่วๆไปโดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น เด็ก นักเรียน ครู อ่ะ ตัวอย่าง โรงเรียน วัด อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปชนิดที่สอง วิสามัญนาม ก็คือคำนามชี้เฉพาะ เป็นชื่อที่เจาะจงของคนของสัตว์ของสิ่งของสถานที่ ตัวอย่าง ลิซ่า เป็นชื่อเฉพาะ ดอยอินทนนท์ เป็นชื่อเฉพาะ ทศกัณฐ์ เป็นชื่อเฉพาะ ต่อไปข้อที่สาม สมุหนาม ก็คือนามที่บอกหมวดหมู่ คำนามที่บอกลักษณะของคนของสัตว์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รวมกันเป็นหมวดหมู่นะคะ ตัวอย่าง กองทหาร คำว่ากองเป็นสมุหนาม วงดนตรี คำว่าวงเป็น สมุหนาม ต่อไปในข้อที่สี่ ลักษณะนามเป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ ตัวอย่าง นาฬิกาหนึ่งเรือน คำว่าเรือนเป็นลักษณะนาม ดินสอสองแท่ง คำว่าแท่งเป็นลักษณะนาม ต่อไปในข้อที่ห้า อาการนาม ก็คือคำนามที่บอกกิริยาอาการของคนของสัตว์ของสิ่งของนะคะ ส่วนมากจะมักใช้คำว่าการและคำว่าความ ตัวอย่างเช่น การเรียน การออกกำลังกาย การวิ่ง การอ่าน ความสวย ความสะอาด ความดี ต่อไปเรามาเรียนรู้หน้าที่ของคำนามกันดีกว่า หน้าที่ของคำนามในที่นี้คุณครูนำมามีอยู่ด้วยกันห้าหน้าที่ หน้าที่ที่หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ตัวอย่าง เปียกร้องเพลง คำว่าเปียก เป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ต่อไป สอง ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค ตัวอย่าง แมวกินปลา คำว่าปลา เป็นคำนามแต่อยู่ในส่วนของกรรมของประโยคนะคะ ต่อไป สาม ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนามอื่นๆ ตัวอย่างเช่น แม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ คำว่าเชียงใหม่ นะคะ เป็นคำนามแต่เป็นส่วนขยายของนามอื่นๆ ต่อไปในข้อที่สี่ ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา พี่เป็นทหารเรือ คำว่าทหารเรือนะคะ เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา คำกริยาในที่นี้คือคำว่าเป็น ต่อไปหน้าที่สุดท้ายแล้วหน้าที่ที่ห้า ทำหน้าที่เป็นคำเรียกขาน ตัวอย่างผักบุ้งหยิบปากกาให้แม่หน่อยสิ คำว่าผักบุ้งนะคะ เป็น ทำหน้าที่เป็นคำเรียกขาน สำหรับวันนี้ คำนามก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ